ดีค่ะ ดิฉันนางสาวนาวีนา กัญญารัตน์กมล ชั้นม.5/15 เลขที่ 23 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องอีรอสหรือคิวปิด เทพแห่งความรักในความเชื่อของชาวกรีกโรมันค่ะ เป็นเรื่องราวความรักของอีรอสกับไซคีค่ะ เรื่องราวมีอยู่ว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่ง มีลูกสาวสามคนที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก แต่ลูกคนสุดท้องที่มีนามว่าไซคีกลับมีความงามที่มากกว่าพี่น้องคนอื่นๆ ถึงขนาดที่ใครๆ ก็ต่างยกย่องเทิดทูนในความงามของนาง จนลืมบูชาเทพีอโฟรไดตี้ เทพีแห่งความงาม เทพีอโฟรไดตี้อิจฉาริษยาไซคีเป็นอย่างมาก พระนางจึงสั่งให้อีรอสหรือคิวปิดไปแผลงศรใส่นาง ให้นางตกหลุมรักกับสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างอัปลักษณ์ที่สุดในโลกสักตน อีรอสก็ได้ทำตามคำสั่งของแม่โดยทันที เขาได้แผลงศรใส่นาง แต่ดันเกิดอุบัติเหตุทำให้ศรนั้นโดนตัวเองเหมือนกัน เวลาล่วงเลยผ่านเลยไป พ่อแม่ของไซคีนั้นเป็นห่วงเป็นอย่างมาก เนื่องจากลูกสาวคนสุดท้องมีความงดงามเป็นอย่างมาก และด้วยพ่อแม่เป็นกษัตริย์ทำให้หาคู่ครองได้ยากมาก พ่อแม่ของไซคีก็เลยไปที่วิหารของเทพอพอลโล เพื่อที่จะขอคำทำนายเกี่ยวกับคู่ครองของลูกตน และได้คำพยากรณ์ว่าคู่ครองของไซคีนั้นไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป คู่ครองของนางนั้นรอนางอยู่ที่ขุนเขา เป็นอมนุษย์ที่ไม่มีเทพคนไหนหรือมนุษย์คนไหนสามารถต้านทานได้ พ่อแม่ของไซคีนั้นได้จัดขบวนแห่พานางไปที่ขุนเขานั้น ไซคีเสียใจเป็นอย่างมาก ในขณะที่นางกำลังยืนร้องไห้ เทพลมตะวันตกเซเฟอรัสก็ได้พัดพานางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งที่มีความงดงามเป็นอย่างมาก มีคฤหาสน์ที่สวยงามพร้อมข้าทาสบริวารมากมาย นางเดินสำรวจอยู่ได้ไม่นานก็ได้มีเสียงมากระซิบข้างหูนาง เสียงนั้นพูดทำนองว่าข้าทาสบริวารในที่แห่งนี้จะคอยช่วยเหลือนาง นางได้ทำตามคำเชื้อเชิญนั้น นางได้ยินเพียงแต่เสียงที่คอยกระซิบข้างหู คอยหยอกล้อกับนาง คอยเล่นกับนาง ซึ่งนั่นก็คือพระสวามีของนางเทพอีรอสเองค่ะ โดยที่นางไม่เห็นหน้าของพระสวามีของตนเองเลยนะคะ ไม่ว่าไซคีจะขอร้องอ้อนวอนเพื่อที่จะได้เห็นรูปร่างลักษณะของพระสวามียังไง อีรอสหรือคิวปิดก็ไม่ยอมให้นางได้เห็นเลยค่ะ และยังสั่งห้ามไม่ให้นางจุดตะเกียงตอนกลางคืน นางก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป ไซคีก็คิดถึงพี่น้องของนางขึ้นมา ก็เลยไปขอร้องกับเทพอีรอสค่ะ ในตอนแรกเทพอีรอสไม่อนุญาตค่ะ แต่สุดท้ายก็ยอมนางค่ะ เมื่อพี่สาวทั้งสองได้รับคำเชิญจากไซคีก็มาที่ยอดเขาที่พ่อและแม่ของพวกเธอส่งไซคีมา อีรอสได้สั่งให้เทพเซฟรัสได้พัดพาสองพี่น้องนี้ขึ้นมา เมื่อทั้งคู่ขึ้นมาและได้เห็นคฤหาสน์และสวนที่สวยงามที่ไซคีนั้นได้อาศัยอยู่พร้อมข้าทาสบริวารต่างๆ ก็เกิดอิจฉาขึ้นมา พร้อมทั้งรู้ด้วยว่าไซคีนั้นไม่เคยเห็นหน้าของพระสวามีตนเอง สองนางพี่น้องจึงได้เสี้ยมให้นางไซคีนั้นส่องไฟเพื่อดูพระสวามีของตนเอง ไซคีนั้นก็ได้ทำตามคำเสี้ยมของพวกพี่ๆ นางได้ซ่อนตะเกียงไว้ใต้หมอน เมื่ออีรอสหลับสนิทแล้ว นางจึงจุดตะเกียงและนำไปส่องหน้าของพระสวามีของตนเองค่ะ เมื่อแสงไฟได้ส่องเห็นหน้าของพระสวามี นางก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากที่ละเมิดคำสั่งของพระสวามีของตนเอง ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของไซคีนั้น ไม่ใช่อมนุษย์ที่หน้าตาน่าเกลียด แต่เป็นหนุ่มรูปงาม ในขณะนั้นน้ำมันตะเกียงได้หยดลงโดนเทพอีรอสทำให้เขาตกใจตื่นและบินหนีหายไปจากนางด้วยความเศร้าโศกที่นางไม่เชื่อใจเขาค่ะ เมื่อไซคีได้กลับไปหาสองพี่น้องของตนเอง พี่สาวทั้งสองได้ทำท่าแกล้งว่าทำเป็นสงสารนาง แต่จริงๆแล้วพวกนางกลับดีใจมาก และกลับไปที่ยอดเขาแห่งนั้น เผื่อว่าเทพอีรอสจะเลือกพวกนางบ้าง พวกนางเรียกให้ลมเซฟรัสมารับ แต่ว่าลมไม่ได้รับคำสั่งจากอีรอสจึงไม่ได้มารับพวกนาง ทำให้พวกนางตกลงจากยอดเขาลงมาเสียชีวิตค่ะ ในระหว่างนั้นไซคีได้ตระเวนไปตามหาพระสวามีไปทั่วในที่ต่างๆค่ะ แต่ว่าหายังไงก็หาไม่พบค่ะ จนวันหนึ่งได้มาถึงแท่นบูชาของเทพีอโฟไดตีเทพีแห่งความงามค่ะ เทพีนั้นไม่ชอบไซคีอยู่แล้วค่ะ จึงได้มอบภารกิจให้กับไซคี นั่นก็คือให้นางไปแยกเมล็ดพันธุ์ชนิดต่างๆที่ปนอยู่ในยุ้งฉางออกจากกันให้เสร็จก่อนตะวันตกดิน ถ้าไซคีทำได้พระนางถึงจะยอมยกโทษให้ ในขณะนั้นได้มีมดงานจำนวนหนึ่งได้มาช่วยนางแยกเมล็ดพันธุ์พืช แต่แท้จริงแล้วเป็นเทพอีรอสมาช่วยนาง เมื่อเทพีอโฟไดตีได้ลงมาดู ก็กล่าวว่านางนั้นไม่ได้ทำงานด้วยตัวเอง จึงได้สั่งอีกภารกิจหนึ่งให้นาง นั่นคือสั่งให้นางลงไปยมโลก โดยนำกล่องใบหนึ่งติดไปด้วย เพื่อขอเครื่องประกอบความงามของเทพีเพอร์ซิโฟนีราชินีแห่งยมโลก โดยให้ใส่ลงมาในกล่องค่ะ ไซคีนางคิดว่าภารกิจครั้งนี้นางคงไม่รอดแน่ จึงปีนขึ้นไปบนยอดหอคอยสูง ตั้งใจจะโดดดิ่งลงมา เพื่อที่จะไปยมโลกด้วยการไปด้วยวิญญาณ พลันเกิดเสียงกระซิบที่ข้างหูของนาง บอกทางให้นางไปอย่างปลอดภัย และได้บอกคำเตือนกับนางว่าห้ามเปิดกล่องดูในขณะที่เดินกลับมาค่ะ นางได้ปฏิบัติตามคำแนะนำทุกอย่างที่เสียงนั้นบอก แต่ว่ามีเพียงข้อสุดท้ายที่นางไม่ได้ทำตามก็คือห้ามเปิดกล่องดูค่ะ ในขณะที่กำลังจะเดินกลับมานางคิดว่าหากความงามนั้นพวยพุ่งใส่นางบ้างก็คงจะดีไม่น้อย เมื่อนางเปิดกล่องออก สิ่งที่พวยพุ่งใส่นางมีเพียงความหลับไหลในยมโลกเท่านั้นค่ะ ส่วนทางฝั่งของเทพอีรอส เทพอีรอสได้หายโกรธนางแล้วจึงได้มาช่วยนางนำความหลับไหลกลับใส่ในกล่อง พร้อมกับตักเตือนนางที่สอดรู้สอดเห็นมากจนเกินไป อีรอสได้บอกให้นางนำกล่องกลับไปให้อโฟรไดตี้ ส่วนอีรอสจะไปคุยกับเทพซุส ขอให้เทพซุสได้บอกให้เกลี้ยกล่อมเทพีอโฟรไดตี้ให้ยกโทษให้พระนางไซคีค่ะ เทพซุสก็ได้ทรงทำตามนั้น เมื่อเทพีอโฟรไดตี้ยอมให้อภัยนางแล้ว เทพซุสจึงได้ให้เทพเฮอร์มีสพานางขึ้นไปบนยอดเขาโอลิมปัส และได้ประทานน้ำอมฤตให้แก่นาง ได้เป็นอมตะอยู่คู่กับสามีของนางตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ